แล้วภายในงานนี้นะครับยังมีแบรนด์ Pioneer ด้วยนี่นะครับด้านหลังผมเนี่ยนี่คือแบรนด์ Pioneer ที่มาเปิดตัวจอรุ่นใหม่นะครับในรุ่นซีรีส์ Z นะครับเป็นรุ่น แปดห้าห้า แล้วก็ในส่วนของรุ่น A นะครับเป็น เอ ห้าห้าห้า นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า Pioneer เนี่ยซีรีส์ใหม่เนี่ยลูกเล่นทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็ราคาเท่าไหร่โปรโมชั่นในงานเป็นแบบไหนตามผมมาเลยนะครับตัวแรกกันก่อนนะครับมากันที่ตัวซีรีส์ Z นะครับซึ่งปกติต้องบอกบอกว่าซีรีส์ Z เนี่ยถ้าเป็นตัวท็อปสุดที่เป็นหน้าจอ เก้า นิ้วเนี่ยเป็นรุ่น เก้าสามห้าศูนย์ แบบนี้นะครับเป็นจอขนาด เก้า นิ้วนี่นะครับแบบนี้อันนี้คือซีรีส์ Z ที่ราคาอาจจะสูงไปนิดนึงนะครับแต่พอ มาเป็นซีรีส์ Z ที่เป็นซีรีส์ แปดห้าห้า ตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าการใช้งานออปชันหน้าตาเนี่ยจะเหมือนกับซีรีส์ เก้า เลย
โอ้
อ่านะครับฟังก์ชันการใช้งานในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ก็เป็นแบบ Wireless นะครับเป็นไร้สายทั้งหมดเพียงแค่เชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยสามารถใช้งานทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้อันนี้ความเจ๋งของตัวจอ Pioneer แล้วก็หน้าจอที่เป็นขนาด เก้า นิ้ว ความคมชัดนะครับบอกเลยสูงแน่นอน
อืม
นะนะครับราคาเปิดตัวภายในงานนะครับตัวจอ เก้า นิ้วตัวนี้นะฮะอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนี่นะครับ
โอ้ราคาดีมากๆเลยนะคะ
ตัวนี้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ สิบ เดือนด้วยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของบัตรเติมน้ำมันให้อีก
อา
หนึ่งพัน บาทที่ทาง
โอ
Pioneer จะให้กั้บคุณลูกค้านี่นะครับเรียกว่าคุ้มมากๆนอกเหนือจากนั้นนะครับสำหรับคนที่อยากให้จอ
ค่ะ
Pioneer นะครับคือชอบจอแบรนด์อยู่แล้วอยากให้คุณภาพเสียงดีๆนะครับติดตั้งจอ
อา ค่ะ
Pioneer เข้าไปแต่อยากเล่น Android ตัวนี้สามารถเพิ่มในส่วนของกล่อง เอ ไอ Box ได้นะครับจะเข้าผ่านตัว CarPlay นี่นะครับ
อืม
ก็สามารถที่จะเล่น Android ได้ที่หน้าจอ Pioneer เลยนะครับ Netflix นะ
โอ้โฮง่ายมากเลยค่ะ
YouTube Google Map ต่างๆใช้ผ่านหน้าจอ
อา
Pioneer ได้เลย
ยอดไปเลยนะคะ
นี่นี่คือความเจ๋งแล้วก็โปรโมชั่นภายในงานพร้อมกล่อง เอ ไอ Box นะครับพร้อมกล้องมองหลังเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
ว้าว
นะแล้วยังผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับซีรีส์ใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ เอ ห้าห้าห้า นะครับของทาง Pioneer นี่นะครับเป็นจอ เก้า นิ้วต้องบอกก่อนคือปกติรุ่นซีรีส์ A เนี่ยจะเป็นจอเล็กๆแบบฝั่งนี้นะครับเขาเรียกจอซีรีส์
ค่ะ
A นะครับนี่นะครับอันนี้ก็ทำเป็นขนาด เก้า นิ้วขึ้นมาสำหรับคนที่ชอบจอใหญ่ๆไอคอนเมนูใช้งานง่ายนะครับทัชสกรีนได้ดีเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้จะไม่มีในส่วนของ
ค่ะ
Apple CarPlay และก็ Android Auto
อ๋อ
จะเป็นระบบ Web Link นะครับหรือระบบ
ค่ะ
Mirror Link นั่นเองนะครับสามารถเอาภาพมือถือขึ้นไปเล่นบนหน้าจอได้
ค่ะ
ทั้ง Apple แล้วก็ตัวมือถือเป็นระบบ Android นะครับตัวจอรองรับบลูทูธนะครับเล่นไฟล์หนังไฟล์เพลงผ่าน ยู เอส บี นะครับก็เรียกว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ งบไม่สูงมากแต่อยากได้จอแบรนด์
ค่ะ
Pioneer นะครับตัวนี้ราคาในงานอยู่
อา
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมกับผ่อน
อ๋อ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ หก เดือน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเป็นคูปองน้ำมันนะครับของ Pioneer ให้อีกห้าร้อย
อามีอีกแล้ว
บาทนะเรียกว่าคนที่กำลังมองหาจอ
โอ้โฮ
Pioneer ราคาโปรโมชั่น
ค่ะ
ภายในงานนะครับ Mirage Expo แล้วก็มีจอ Pioneer ด้วยนะครับจับจองเป็นเจ้าของได้อยากติดตั้งลงรถรุ่นไหนก็สอบถามกันเข้ามา
ค่ะ อา
โอเคครับอันนี้คือจอ Pioneer นะครับแบรนด์ดีๆคุณภาพเสียงดีจาก
ค่ะ
Pioneer ครับ